ปะคุจุคันตวาอาวันทิสุมัตติจะศีรสาปาเท
สวัสดีค่ะหนูน้อยวีถีบ้านบ้าน นะคะ
สักสยาอภิวาทยิมัสสิอายันหิเตไอเยปาเทวันทามิเตตุสามัตถิงจะปุตตกาทิสวาทุรกาโสติมาคตากพันตาอภิทาวิงสุ
นี่ก็มาฟัง พระคาถาพัน เทศน์โดยท่านพระครูนะคะ เทศน์ตั้งแต่ ตีสี่นะคะ
ปัจฉาภาวารังมาตรังมัสสิจะปุตตะเกทิสวาทุรกาโสติมาคเตวารุณีวะ ปภาเทนติธนาธาราปิจินจติตมัตถังปกาเซนโตสัทธาหสมาคตานัง ยาตานิงมหาโคโรจะ ชายถะปะพตาสมนาทิงสุมณีอปิงวิงสุวุติธารังปเวทเทนโตเทวเว เทโวปาวันสิตถา ตาวสะอัฏฐเวสันตโรราชายาติหิ สมา นัตถาหิสุนาปุตตาราชาเทวีเอจะปุตตายถาสมคตาอาสุงตถาสิโลมะ หังสนังปัชชาลิกาตัสสยาจันติโรธัญญาภาเพระวาเพระเววนาเวสนรัญจะมัตถินจะสพเพรัตถาสมาคตาตวังเนโนสิอิสโรราชารัตถังกเรสุโนอุโภติชคติยคาถานิทิตา ชอกษัตริย์กัน ประกอบไปด้วยสามสิบหกพระคาถา กันชอกษัตริย์นี้ ว่าด้วยเจ้าพระกรุงเจ้าสนชัย ทรงนำขบวนออกไปต้อนรับพระเวสสันดรกลับคืนพระนครศรีพี ต่อมาก็ได้เป็นกษัตริย์ครองนครศรีพีต่อไป นั้น แล
สา
นัครปรวเวสนคาถา ตังสุตตวมหาสัตโตปิตรารัสสัตถิงสันลปันตังอิมัง คาธมานาธัมเมนรัชชังกะเรนตังรัฏฐาปภาชยินทะ มังตวันจะชาณปทานังเจวาเนขมาจะสมาคตาทุกขปิทังเนโนปุตตังนูนาหัจจจังกตังมายังโยคังสิวินังวจนาปภาเชสิง อาโทสกังเยนะเกณ นัจจิวัฏเทนะปิตุทุกขังนาอุปเทนะนาจุยาปนิคานิยาปิอปิ ปาเนหิอัตโนอัตตสมาโตสัง อาวกัตตวาวจนังตวังกโรหิ เมอิสิกิลิงคังนิหะปิตวาราชเวสังอคันชสิติจังตโตเวสสันตโรราชารา ราชโชชลังปวาหิ วาทายิสัพพังวัตตัง นะ จะทิตวานาราชราชเวสมาธารยิติตมัตถังปกาเสนโตสัทธาหสีสัทธาโตสุวัตสุจิวัตโทสัพพาลังกาภูลโตปัจจยังนาคมารุหะขันทังพันติปรันตปะปังตโตสัทธิสหัสสานิโยทิโนจารุทัสนา สหชาตาปริกิงสุนันทิยันติรัตเท รัตเทสพังกโตมัตถิงนาเท ทาเปสุงสิวิกัญชาสมาคตาเวสันตรังตังปาเรตุชารีกันหาจินังจุโพ อโทปิตังมหาราชาสัตยังอภิรักขตุติตมัตถังปกาเสนโตสัทธาหะอิทันจะ ปัจจยังสัตสัตลัทธาปุภากิเลสมัตตโนอานันทิยัง ปริกิงสุรมณีเยคิริพเชอิทันจะปัจจยังรัฏฐาปุเพกิเลละมัตตโนอานันทาจิตตาสุขนาปุตตาสัง คัมมาลักขณาอิทันจะปัญจยังรัฏฐาปุเพกิเลสมัตตโนอานันทาจิตตาปาริตาสหปุตเตหิลักขณาเอกวันตาปุเรอาสิงนิจัง กันทิสายนีอิติเมตังตวังวิตุมเหกามาหิปุตตาตังเมวะตังสมิชันติตุมเหสักขัมหิปุตตกามาตุชัมปิตังปาเรตุปิปิชุปิตุชัมปิจะปุตตกาอโทปิตังมหาราชาสัญชโยอภิรักขติยังกินจิกตังปุญญัง มัจฉันเยหะ มัทหันเจวปิตุจะ เตสัพเพนะเตนะกุสเลนะอัชโรตวังอัธมโรวารติตมัทธังปกาเสนโตสัทธาหะ กัปปาสิกันจะโกสยังโก โคละโกทุมพลานิจะสัสสุสุนหายาปาเหสุเยหิมัสสิอโสลภาตโตโคมันจักกายุรัง ขีเวยังรัตนานมยังสัสสุสุนหายาปาเหสิ เยหิมัสเสียโสปทะกโตทัตโตโคมันจักกายุรังคะอัคคทะอัคขหังขณิเมขลังสัต สันสุสุญญาหปะเหสุเยหิมัสเสียโสปทะปุญญตังมุขลปุลันจานานารัต รัตเตรัตเตนะจมาริเยสัสสุสุนหายาปาเหสิเยหิมัสสีอโสปทะ อุคัตถาคิงคะ มะกังเมขลังปฏิปาทุกังสัสสุสุนหายาปาเหสุเยสุมัสเสียโสลภะ ระโสพัทธาสุตันยัญจะสุตันวัญชันจะอนุชันชยาเสย อโสปชาราชปุตติเทวกันชายา นัทเนสีละสีนหันธาทาสุจิวัฏฐาสัพพาวลาภูสิตาอโทลภาราชปุตติตาวติงสาอัชฌา กถาสีวันจตตปิตาชาตาจิตตลาวเน ทันตาวรณสัพพันนาราชปุตติอโสภนาสกุณีมานุสีวินิวชาตาจิตตปัฏฐคปตินิโคทาปังกปิโพธิราชปุตติอโสปทาสัทธาจานคมานาเนสุเนติ วุฒังวุตตังวะกุจรังสันติงขมังสลักขตังอิสาทันตังอรุวรังสามัสสีมานขมารุหาเนติวุตตังวะกุญชลังตันติ ตันติขมังสารักขลักขกังอิสาทันตังรุณหวันติตมัตถังปกาเสนโตสัทธาหสัพเพหิตัง อารัมหิยาวันเตธามิคาอาหุเวสันตรัตถัสสะเตชะ นาชมันยังวิเหทยิงสัพพันหิตังอารัญญันหิยาตวันเตถติชาอาหุเวสันตรันตะตรัสสะ เตชรัสสนาญมันยังวิเหทยุงสัพพันหิตังอรัญญัมหิยาวเตถามิคาอาโรเอกฐานิสันติปริงสุเวสันตโรปยายัมหิสิเวรังรัตวัตเนเอกัจฉังสันนิปติงสุเวสันตเรปยายัมหิสิเวนังรัตวัตเนสัพพันหิตังอรัญญัมหิ ยาวันเตติถามิคาอาหุนัสสะมัจจุนิกิงสุ เวสันปยาสิวินังรัตวัตเนสัพพันหิยังอรัญญัมหิยาวันเตถาติชาอาหุนัสสะมัจจุนิกิงสุเวสันตโรปยายัมหิสิวินังรัตวัตนังตมัตถังปกาเสนโตสทาหปฏิยัคโคราชมัคโค วิจินโตปุปสันสันติโตเวสีเวสันตโรราชายัตถายาวะ